สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนครู พี่น้องครูธุรการโรงเรียน นะครับพบกันวันนี้เป็นคลิปที่2นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของโปรแกรม รับส่งหนังสือราชการของสำนักงาน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐาน นะครับ หรือที่เรารู้จักกัน ในนามโปรแกรม Amss นะครับวันนี้ผมขออนุญาตน้องธุรการโรงเรียนนะครับโรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์นะครับ น้องกอบแก้วนะครับมาขอใช้ user เขานะครับเนื่องจาก user จะเป็นของเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนนะครับได้ขออนุญาตนำมาใช้เพื่อ มาทบทวนให้กับสำหรับธุรการมือใหม่นะครับหรือครูที่ปฏิบัติหน้าที่แทนธุรการนะครับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่ปฏิบัติงานเชี่ยวชาญแล้วนะครับก็อาจจะมีคำคอมเมนต์แนะนำผมเพิ่มเติมมาได้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโดยตรงนะครับ เริ่มต้นนะครับในโรงเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1นะครับก็อยากจะแนะนำให้โรงเรียนเนี่ยตั้ง หน้าหลักของเว็บเบราว์เซอร์ที่ตัวเองจะใช้งานให้เป็น เว็บสำนักงานเขต สระแก้วเขต1ไว้นะครับเพราะว่าที่เว็บนี้นะครับมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนครู หรือบุคลากรทางการศึกษาของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1เป็นอย่างมากนะครับเราลองเข้ามาดูตั้งให้เป็นหน้าหลักไว้นะครับเวลาเราเปิดเบราว์เซอร์มาเราจะได้เห็น นะครับเพราะตรงนี้มีทุกอย่าง นะครับเราเลื่อนลงมาที่สำนักงาน บริการสำนักงานออนไลน์นะครับจะเห็นว่ามีไอคอนโปรแกรมรับส่งหนังสือราชการเห็นไหมครับ Amss นะครับคลิกเข้าไปครับ ก็ จะมีหน้าให้ล็อกอินนะครับเราก็ล็อกอินด้วย user ของครูธุรการโรงเรียนนั้นๆนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเลข13หลักของเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับแล้วก็ password ที่ได้รับมาหรือจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเป็นของตนเองก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปครับ ก็จะได้ หน้าแจ้งเตือนขึ้นมาเลยครับว่ามีหนังสือราชการที่ยังไม่ได้รับนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นว่า มันมีบอกว่า รูปคนมีเครื่องหมายถูกบอกว่าลงทะเบียนแล้ว กากบาทบอกว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ มีลูกศรสีแดงบอกว่ายังไม่ได้ส่งต่อแต่ผมตรวจเช็คดูแล้วตรงเนี้ย มันไม่ค่อยตรงกับที่เราลงรับไปแล้วนะครับฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนครูที่ทำ ไม่อยากให้เข้ามารับหนังสือตรงนี้นะครับให้เราเน้นมาที่รายการหลักก่อนนะครับ รายการหลักแล้วก็ทะเบียนหนังสือนะครับทะเบียนหนังสือราชการ เดี๋ยวนะครับพอดีผมติดเครื่องมือ เดี๋ยวผมย้ายเครื่องมือนิดนึง นะครับก็จะได้เป็นหน้านี้นะครับ ก็ให้ดูที่ทะเบียนหนังสือรับนะครับทะเบียนหนังสือรับอันนี้หมายถึงว่าเป็นหนังสือที่เรารับมาทั้งหมด นะครับที่เราได้ลงรับไปแล้วนะครับ แต่เราจะรับหนังสือให้เราไปเช็คที่รายการหลักเช่นเดิมนะครับทะเบียนหนังสือราชการรับส่งหนังสือราชการนะครับเมื่อกี้เราไปเช็คทะเบียนหนังสือนะครับ อันนี้เรามาที่เมนูรับส่งหนังสือราชการ นะครับแล้วก็ หนังสือรับมาครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้มีที่บอกว่ายังไม่ได้รับ เยอะมากเลยแต่ตอนนี้ จะมีเหลืออยู่แค่2เรื่องนะครับอันนี้ ที่เป็นลูกศรสีเขียวเนี่ย อันนี้ลักษณะแบบนี้นะครับก็ จะแสดงให้เห็นว่า เคยเปิดดูไปแล้วนะครับเคยเปิดดูไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงรับนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยทั้งลูกศรสีแดงกระพริบแล้วก็มีรูปคนกากบาทสีแดงด้วยนะครับอันนี้แปลว่าเจ้าที่ธุรการยังไม่ได้ลงรับหนังสือแล้วก็ยังไม่มีใครมาเปิดดูด้วย นะครับเพราะว่าอย่างที่โรงเรียนเนี่ยบางทีก็จะมีน้องธุรการ รับหนังสือแล้วก็อาจจะมีผมหรือมีคุณครูท่านอื่นที่เข้ามาเปิดดูก็จะคลิกดูหนังสือไปนะครับโดยที่ไม่ได้ลงรับไว้คือดูหนังสือเพื่อนำไปทำรอนะครับแต่อย่างเงี้ยก็คือต้องลงรับใหม่นะครับฉะนั้นเราเป็นครูธุรการนะครับก็คลิกเข้าไปครับ นะครับ เห็นไหมครับมันยังไม่บอกว่าใครรับไปก็มอบให้ธุรการนะครับโดยปกติแล้วก็จะบอกว่าธุรการรับไปนะครับก็เลือกนะครับคุณได้ส่งรายการที่เลือกไว้ตกลง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดว่าเรา ได้ลงรับแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างไปนะครับ ทีนี้เรื่องรายงานการจัดสรรเงินกู้นะครับกลับมาดูที่ ทะเบียนหนังสือรับนะครับ นี่เห็นไหมครับรายงานการจัดสรรเงินกู้ก็จะมาโผล่ที่ทะเบียนหนังสือรับนะครับ836นะครับ มันจะไม่มาโผล่หน้านี้ถ้าเราไม่ได้ลงชื่อให้เช็คบล็อกตรงที่ว่าธุรการเป็นผู้รับไปดำเนินงานนะครับมันจะไม่มาโผล่ในหน้านี้ นะครับฉะนั้นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ รับส่งหนังสือราชการ หนังสือรับมานะครับไล่ดูตอนนี้ผมเหลือเรื่องเดียวแล้วนะครับก็คือการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อสนับสนุนการเดินทางไปเรียนรวมของนักเรียนก็คือเป็นค่าพาหนะยุบรวมนะครับก็การรับหนังสือนะครับ คลิก เข้าไปครับแล้วก็เลือกนะครับ เลือกชื่อธุรการนะครับชื่อเจ้าที่ธุรการนะครับเช็คบล็อกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกนะครับระบบจะบอกว่าต้องการส่งรายการที่เลือกไว้นะครับตกลง นะครับชื่อของเจ้าที่ธุรการก็จะมาปรากฏ ที่ด้านล่างนะครับไอการที่มันขึ้น อนุบาลของการลงทะเบียนรับแล้วเมื่อ 11 กันยายนก็คือหมายถึงว่ามีคนเข้ามาคลิกดูนะครับแต่ว่าไม่ได้รับหนังสือนะครับอันนี้ธุรการรับนะครับก็ปิดหน้าต่างออกไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเรายังอยู่หน้าเดิมระบบตรงนี้มันก็ยังแจ้งว่าเป็นตัวคนสีแดงอยู่นะครับแต่ถ้าเรากลับไปดูที่ทะเบียนหนังสือรับนะครับทะเบียนหนังสือราชการ ทะเบียนหนังสือรับ ดูครับการจัดสรรงบประมาณมันก็จะมาโผล่อยู่นี่เห็นไหมครับเลขที่มันจะรันต่อให้อัตโนมัตินะครับทีนี้เมื่อเรากลับไปที่หนังสือ รับมานะครับ รับส่งหนังสือราชการ หนังสือรับมา เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นรับหมดแล้วสีแดงจะไม่เหลือแล้วขั้นตอนการรับหนังสือก็จะมีง่ายๆเท่านี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการส่งหนังสือราชการนะครับผ่านระบบ Amss นะครับ ถ้าเราเลือก เมนูรับส่งหนังสือราชการนะครับแล้วก็ หนังสือส่งไปนะครับอันนี้เพื่อเป็นการดูย้อนหลังนะครับว่าเราส่งหนังสือ ไปถึงไหนแล้วนะครับรันเลขที่ไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ ส่งเรื่องไหนไปบ้างแล้วนะครับแต่ถ้าเราจะส่งหนังสือนะครับให้เรามาที่ เมนูรับส่งหนังสือราชการ นะครับแล้วก็ ทะเบียนหนังสือส่ง นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนหนังสือส่งนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับใส่ชื่อเรื่องนะครับ ใส่ ต้นเรื่องที่จะไปถึงนะครับว่าเราจะเรียนใครนะครับ อันนี้ผมส่งไปที่เขตนะครับก็จะเรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับแล้วก็เรื่องนะครับเลือกเรื่องที่พิมพ์เรื่องที่เราต้องการจะส่งนะครับสมมติผมเรื่องนี้นะครับการปฏิบัติจริงๆตรงเนี้ย โดยแนวปฏิบัติจริงๆที่เคยเห็นมาเขาจะใส่ชื่อครูธุรการแต่ในมุมมองของผมการปฏิบัติ ถ้าเราใส่ชื่อผู้รับผิดชอบงานนี้นะครับอย่างเช่นงานเนี้ยการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเนี่ย การตรวจคุมงานจ้างเนี่ยมันเป็นงานของผมผมก็จะใส่ชื่อผมเข้าไปอย่างน้อยเวลาที่สำนักงานเขตเห็นเขาจะได้ตามเรื่องได้ถูกว่าเรื่องนี้เป็นของเรานะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่รู้ว่าเป็นงานของใครกลางๆก็ใส่ชื่อเจ้าที่ธุรการไปก่อนนะครับหมายเหตุนะครับอันนี้มันเป็นการเบิกจ่ายนะครับเป็นกลุ่มงานการเงินนะครับต้องใช้ตัวจริงเอกสารที่ต้องใช้ตัวจริงนะครับก็จะมีการเบิกจ่ายที่เป็นงานการเงินนะครับเกี่ยวกับความดีความชอบการทำผลงานต่างๆวิทยาฐานะต่างๆงานบุคคลนะครับแล้วก็การของงบประมาณต่างๆนะครับ3กลุ่มนี้ที่จำเป็นจะต้องใช้เอกสารตัวจริงเท่านั้นนะครับฉะนั้นให้เราหมายเหตุว่าเอกสารตัวจริงใส่บล็อกเขต นะครับหรือเอกสารตัวจริงส่งมอบให้เจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับบอกไปนะครับน้องธุรการที่เขตเขาจะได้รู้ว่าอันเนี้ยเอกสารตัวจริงเราไม่ได้ส่งไปด้วยนะครับหรือเราจะสแกนส่งไปก็ตามน้องเขาจะได้ไม่ปริ้นเพราะว่าเอกสารพวกนี้จำเป็นต้องใช้ตัวจริงเราก็แจ้งไปด้วยในช่องหมายเหตุนะครับแล้วก็ตกลงเลยครับไฟล์ยังไม่ต้องแนบเพราะว่าในไฟล์ที่ทำไว้เรายังไม่มีเลขนะครับเพราะว่าเลขมันยังไม่ออกมาให้เรานะครับฉะนั้นก็ตกลงไปครับ พอตกลงไปเห็นไหมครับมันจะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับมันจะให้เลขมาแล้วครับของผมจะเป็นที่สท04153.093/171 เห็นไหมครับอันนี้คือส่งให้หน่วยงานเดียวไม่มีวอลแหวนนะครับก็จะเป็น171เราก็เอา171เนี่ยแหละครับไปใส่ใน หนังสือไฟล์ Word ที่เราพิมพ์เป็นหนังสือราชการไว้นะครับแล้วก็ใส่เลขที่หนังสือ นะครับแล้วก็ปริ้นออกมาให้ผอ.เซ็นแล้วก็สแกนเป็น PDF กลับมานะครับพอกลับมาเสร็จอันนี้คือยังไม่ได้ส่งไปนะครับแค่ได้เลขมานะครับแล้วก็มาแก้ไขครับ แก้ไขมันจะกลับมาหน้าเดิมนะครับแล้วก็มาเลือกไฟล์ นะครับไฟล์ที่เราสแกนไว้เมื่อกี้ นะครับที่เราสแกนไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เป็นไฟล์ PDF นะครับสแกนไว้ก็เลือกมาเลยครับ ก็จะได้ชื่อไฟล์ของเราตรงนี้นะครับเป็นอะไรก็ได้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ต้องอธิบายไปว่าตรงนี้มันคืออะไรของผมมันคือหนังสือนำส่งนะครับแต่ถ้าเรามีไฟล์ที่2อย่างเช่นงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารตัวจริงเราก็สิ่งที่ส่งมาด้วยเราก็เลือกไฟล์อีกสิ่งที่ส่งมาด้วย1สิ่งที่ส่งมาด้วย2นะครับก็อธิบายไปตรงนี้แล้วก็ตกลงครับ พอตกลงปุ๊บเห็นไหมครับ หนังสือจะได้เลขมาแล้ว มาพร้อมที่จะส่งแล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่ เราคลิกส่งนะครับผมคลิกเลยนะครับคลิกส่ง เห็นไหมครับ เขาจะให้เรามาตรวจสอบ ว่าข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ยจากโรงเรียนเราไปที่ไหน นะครับ เลือกสารบัญกลางเท่านั้นนะครับ ปกติไม่รับ นะครับเนื้อหาโดยสรุปนะครับเมื่อกี้คือเราทำเหมือนกับ เป็นร่างไว้นะครับอันนี้คือเราจะส่งจริงแล้ว ข้อมูลบางส่วนที่มันหายไปเราก็เติมให้ครบไฟล์นะครับหนังสือนำส่งเห็นไหมชื่อไฟล์เราจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ระบบจะแปลงชื่อเป็นตามระบบของเขาเองนะครับ เราก็ ตกลงครับ ตกลงปุ๊บเห็นไหมครับไปแล้วครับ ไปแล้ว นะครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับแต่เจ้าที่เขายังไม่ลงรับนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นการทดสอบนะครับ171ฉะนั้นผมจะขออนุญาตลบทิ้งไปก่อนนะครับขั้นตอนการส่งมีง่ายๆเท่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไปส่งโดยผ่าน เมนู ทะเบียนหนังสือราชการ ไม่ใช่ครับขออภัยไปส่งผ่านรับส่งหนังสือราชการแล้วก็ส่งหนังสือราชการผ่านเมนูนี้นะครับ ท่านต้องแนบไฟล์ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับมิฉะนั้นระบบจะ ไม่ออกเลขให้ผมจึงแนะนำว่าเวลาท่านจะส่งหนังสือนะครับให้ส่งผ่าน เมนูทะเบียนหนังสือราชการ แล้วก็ทะเบียนหนังสือส่งแล้วก็มาลงทะเบียนหนังสือส่งตรงนี้นะครับ เพราะเราไม่สามารถแนบไฟล์เราไม่ต้องแนบไฟล์เราก็ขอเลขออกไปก่อนได้นะครับ สำหรับการส่งหนังสือก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วฝากมานะครับหลายโรงเรียนนะครับหลายโรงเรียนในสังกัดของเรา คือไม่ออกเลขผ่านระบบ Amss ตัวนี้นะครับ ก็คือดูได้จาก ทะเบียนหนังสือนะครับแล้วก็ ทะเบียนหนังสือส่งเนี่ยครับท่านไปทำหนังสือแบบเนี้ยไว้ในสมุดเบอร์2นะครับไว้ในบุ๊กต่างหากของท่านแล้วท่านก็คุมพันเนี่ย171เห็นไหมครับ171ที่ผมส่งไปเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็จะมาปรากฏอยู่ที่นี่หมดฉะนั้นท่านก็รันผ่านไปเงี้ย170ท่านก็รู้แล้วว่าฉบับต่อไปคือ171ท่านก็ไปออกเลข171แล้วท่านก็เอาไปใส่บล็อกเองนะครับพอถึงระบบธุรการของเขตอ่ะเขามารับจากระบบมันไม่เห็นเลข171ของท่านไงครับฉะนั้น อยากให้ยกเลิกไปเลยครับการรันเลขผ่าน สมุดคุมนะครับแต่ถามว่ายังคงทำอยู่ไหมอย่างที่โรงเรียนผมก็ทำนะครับเพราะว่ากันไว้เผื่อระบบมีปัญหาอย่างน้อยเราก็มีเลขคุมไว้แต่อันนั้นเป็นตัวสำรองนะครับตัวจริงอยู่ที่ระบบตรงนี้ท่านต้องมาออกเลขผ่านระบบทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นความสะดวกของทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ไฟล์หนังสือนำส่งนะครับตั้งแต่เราผ่านการอบรมผ่านระบบซูมมานะครับเราได้มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนตรงกันแล้วว่าหนังสือนำส่งต้องสแกนแนบทุกเรื่อง แต่เรื่องใดที่ต้องส่งตัวจริงตามให้หมายเหตุนะครับว่าเอกสารตัวจริงจะส่งในบล็อกหรือส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่เจ้าหน้าที่เขตเขาจะได้รับทราบ นะครับ ส่วนเอกสารที่ไม่ต้องส่งตัวจริง ท่านสามารถสแกนได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ส่งมาด้วย 1 2 3 4 แล้วส่งเข้าไปในระบบเลย โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางเอาเอกสารไปส่งที่เขต นะครับ แล้วสิ่งที่มันต้องส่งตัวจริงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้บริหารโรงเรียนจะรู้อยู่แล้วครับ กลุ่มงานของงบประมาณ เรื่อง ความดีความชอบ การทำผลงานวิทยาฐานะต่างๆ รวมไปถึงเกี่ยวกับงานพัสดุจัดซื้อจัดจ้าง การวางเบิกเอกสารใบเสร็จต่างๆ พวกนี้ครับ โดยหลักการแล้วผู้บริหารโรงเรียนจะรู้ว่าอันไหนต้องเอาตัวจริงไปส่ง ท่านไม่ต้องมาสแกนเอกสารต่างๆ ส่งเข้ามาในระบบ แต่ถามว่าส่งเข้ามาได้ไหม ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นสำเนาเก็บไว้เวลาที่ท่านป้องกันสูญหาย อย่างน้อยมันก็อยู่ในระบบ ท่านมาสืบค้นดาวน์โหลดกลับไปใช้ได้ แต่ท่านต้องหมายเหตุบอกเจ้าหน้าที่เขตด้วยว่า เอกสารตัวจริงจะส่งในบล็อกหรือส่งให้เจ้าหน้าที่ เพื่อที่เจ้าหน้าที่เขตเขาจะได้ไม่ต้องปริ้นออกมา แล้วท่านก็ลืมเอาตัวจริงไปส่ง อันนั้นถือว่าเป็นผลประโยชน์ของท่าน นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพอเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนมีเวอร์ชัน2 แน่นอนครับ มี EP 2 แน่นอน เพราะว่าเราจะมาพูดกันเรื่องทะเบียนคำสั่งนะครับ ซึ่งโรงเรียนผมใช้อยู่ โรงเรียนไหนที่ยังไม่ได้ใช้รอติดตามต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อติดตามผลงานดีๆจากเราต่อไป สวัสดีครับ